ตอนนี้ทุกคนกำลังฟัง ไซคีทัวร์ไลฟ์ พอดแคสต์ โดยแทนนี่ ภูริพัฒน์ พิทักษ์กรครับ ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกับพอดแคสต์ ไซคีทัวร์ไลฟ์ อีกหนึ่งครั้งหนึ่ง อี พี ซึ่งก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยที่หายไปนานมากๆ ด้วยความที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ด้วยนะครับ ก็คือการที่ตอนนี้ผมเองได้ทำงานเป็นนักจิตวิทยาโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหัวข้อที่เราจะเล่ากันในวันนี้ เป็นหัวข้อที่ผมเองในฐานะของนักจิตวิทยาเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็ได้พบเจอกันมามากถึงคำถามที่เด็กๆมัธยมหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามานะครับว่านักจิตวิทยาเนี่ยต้องเป็นคนที่พูดเก่ง สื่อสารเก่ง หรือว่าเป็นคนที่ชอบพบเจอผู้คนใหม่ๆหรือเปล่า ด้วยความที่งานด้านจิตวิทยาเนี่ยโดยเฉพาะการทำงานในเซสชั่นเนี่ยนักจิตวิทยาจะต้องเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ เจอคนแปลกหน้านะครับ แล้วก็มีการพูดคุยสื่อสารผ่านการตั้งคำถาม ผ่านการพูดคุยเชิงจิตวิทยานะครับ มีการใช้ Open Question หรือคำถามปลายเปิดที่มันเป็นคำถามที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่าใช่กับไม่ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเองก็อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนั่นเองนะครับ ว่านักจิตวิทยาเนี่ยต้องพูดเก่งสื่อสารเก่งเสมอไปไหม เริ่มมาอย่างนี้ก่อนครับว่าจริงๆก่อนหน้าที่ผมจะมาทำงานเป็นนักจิตวิทยาโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ทำงานอยู่ในวงการสุขภาพจิตไทยมาตลอดนะครับทำงานในส่วนของการสื่อสารองค์กร การทำคอนเทนต์ รวมถึงการจัดเวิร์กช็อปต่างๆ ร่วมกับพี่ๆในทีมบริษัทสุขภาพจิตเอกชนแห่งหนึ่ง ผมก็จะได้รู้จักกับพี่ๆนักจิตวิทยาหลายๆท่านที่เป็นทั้งรุ่นพี่ที่จบป.โท หรือจบมาจากต่างประเทศ รุ่นพี่หลายคนเนี่ย จากการที่ถ้าเราสังเกตจากภายนอกก่อนนะลองนึกถึงว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งแล้วแบบเราดูเขาจากภายนอกยังไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย เขาเองดูเป็นคนที่เงียบๆ ดูเป็นคนที่สุขุมเรียบร้อย ซึ่งนักจิตวิทยาหลายๆท่านก็เป็นแบบนี้เนาะ ก็คือมีความคาล์ม มีความนิ่ง สงบ อารมณ์ค่อนข้างมั่นคงเนาะ เวลาเราเห็นเขาในการทำงานเราก็จะเห็นแบบนึง แต่พอเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตได้พูดคุยในเชิงของเหมือนรุ่นพี่กับรุ่นน้อง เพื่อนกับเพื่อน เวลาออกไปเที่ยวร่วมกันอย่างเช่นตอนเอาท์ติ้งเนี่ย เราก็จะได้เห็นมุมที่เขาเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยแหละ เป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้ เข้าสังคม กินอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ อ่า เหมือนเวลาที่ปาร์ตี้เขาชอบกินนั่นน่ะ ก็ดูเป็นคนทั่วไปที่เข้าถึงได้ ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจมากว่าเออความเป็นนักจิตวิทยาเนี่ย เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคีปลุก ว่าจะต้องนิ่งหรือต้องเป็นคนที่สื่อสารเก่งได้ตลอดเวลาเนาะ บางคนเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่ ทำงานด้านนี้นานๆน่ะ มันเลี่ยงไม่ได้หรอกครับว่ามันจะต้องมีบ้างที่ เหนื่อย มีบ้างที่อึดอัดเนาะ จากคนที่เขาดูเป็นคนที่มั่นคงทางอารมณ์มากๆเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะระบายพร้อมที่จะเล่าให้ฟังตลอด คือมาพร้อมกับน้ำตาก็มีนะมาพร้อมกับ เหมือนเขามาเพื่อสิ่งเนี้ยเวลาเขาได้โอกาสพูดคุยเขาคือมาเพื่อสิ่งเนี้ยมาเพื่อระบายล้วนๆเลยซึ่ง จุดเนี้ยเราก็ ที่เป็นคนพบเห็นหรือเป็นคนที่บางทีก็ไปปรับทุกข์ให้พี่เขาเองเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาอ่อนแอหรือไม่เหมาะสมที่จะเป็นนักจิต เพราะ คนเราก็เป็นแบบนี้ครับ นักจิตวิทยาก็เริ่มต้นจากการเป็นมนุษย์หนึ่งคน แล้วมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยก็คือมีหลายธรรมชาตินะครับพูดเก่งบ้างไม่เก่งบ้างกล้าแสดงออกบ้างเก็บตัวบ้าง มั่นคงทางอารมณ์บ้างอ่อนไหวทางอารมณ์บ้าง เขามาได้จากหลากหลายพื้นที่หลากหลายครอบครัวนะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่มันเชื่อมรวมทำให้เขาเลือกอาชีพเนี้ยที่อยากจะทำก็คือการที่เขาอยากที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเนาะโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาทางจิตใจหรือสุขภาพจิตเขามีเจตนาอันดีที่ จะช่วยเหลือผู้คนจริงๆอาชีพอื่นอาจจะช่วยเหลือคนได้เหมือนกันแต่ว่าเขามองเห็นอาชีพนักจิตเป็นหนึ่งในอาชีพนั้นและเขาสนใจ เขาเองเนี่ยก็เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมานึกถึงเวลาตอนจะพูดประเด็นนี้เลยว่า นักจิตวิทยาเนี่ยเราไม่ต้องกำหนดก็ได้ครับว่าเขาจะต้องเป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนมั่นคงทางอารมณ์ได้ตลอดหรือเป็นคนที่ต้องสื่อสารเก่ง เข้าสังคมหรือเจอผู้คน มากๆโดยที่ไม่เหนื่อย ทุกคนบนโลกเนี่ยครับ จะ introvert extrovert หรือ คำอะไรก็แล้วแต่ที่สรรหาขึ้นมานิยามครับ ทุกคนถ้าต้องเจอผู้คนมากมายตลอดทั้งวันลองนึกถึงสภาพว่าเราไปออกบูธงานหนึ่งมีมีมีใครเดินบูธอะไรอย่างเงี้ยไหมแบบ ซื้อของอะไรเงี้ยเป็นแม่ค้าพ่อค้า ถ้าเราต้องทำอย่างนั้นตลอดขายของให้ผู้คนตลอดทั้งวันเนี่ย มันไม่เหนื่อยไม่ได้หรอกครับ มันย่อมเหนื่อยเป็นธรรมดาเนาะเหนื่อยในการเจอผู้คนหรือไม่ก็เหนื่อยยกของบ้างเลยครับ เนาะทุกคนก็มีสิทธิ์เหนื่อยในตรงนั้นเนาะ เราจะไม่มีทางมากำหนดได้ว่านักจิตจะต้องเป็นคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่สิ่งที่มันจะเข้ามา เพิ่มพูนประสบการณ์รวมถึงเรื่องของ เสริมเติมความรู้ให้กับเราเนี่ยคือประสบการณ์ นั่นแหละ คือเรื่องของการฝึกฝนเนาะอย่างที่บอกไปว่า มีนักจิตวิทยาจำนวนไม่น้อยที่เขาเองก็มี fallback อ่าหรือพวกผลข้างเคียงอะไรเงี้ย จากการทำงาน เวลาที่ต้องเจอเรื่องราวจากผู้คนมากมาย ความเครียดกดดัน หรือแม้แต่ถ้าเป็นในจิตเวชก็คือเจอ แบบคนที่เขามีความคิดที่ผิดไปเลยอะไรเงี้ย เวลาเรารับขึ้นมามันก็จะอึดอัดเหมือนกัน แล้วเขาต้องเจอแบบเนี้ยก็คือจันทร์ถึงศุกร์ อ่ะเวลาทำงาน มันก็ย่อมมีผลข้างเคียงในระยะยาวเหมือนกันครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ทางวิชาชีพหรือว่าระบบของการทำงานนักจิตเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ก็คือการมี supervision นะครับ หรือการปรึกษากับที่ปรึกษา หรือที่เราก็จะเรียกกันว่า supervisor นะครับ เพื่อเป็นการ เรียนรู้แล้วก็ฝึกประสบการณ์ในการทำงานกับเคส รวมถึงมีที่ปรึกษาในเรื่องของอ่ะเราทำงานมาเรารู้สึกแบบนี้แบบนี้อาจารย์ช่วยเหลือ หรืออาจารย์คิดว่าอย่างไร เหมือนมีรุ่นพี่อีกคนที่คอย support เราหนุนหลังนะครับ ส่วนนี้พูดขึ้นมาเพราะว่าต่อให้เราจะมีธรรมชาติที่แตกต่างกันในการเป็นนักจิตแต่ละคนเนี่ย มันก็จะต้องมีเซตของ soft skill บางอย่างที่จะต้องมี เพื่อสามารถรับมือกับงานด้านจิตวิทยาได้ ส่วนนี้ผมจะขอเรียกว่าเป็น emotional stability หรือว่าความมั่นคงทางอารมณ์เนาะ หรือว่าพวก resilience หรือว่าการที่เรามีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ที่ดี สองคำนี้ผมว่ามีความใกล้กันอยู่ แต่มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ก็คือการที่ เวลาที่เรารับรู้ว่ามันมีสิ่งอะไรก็ตาม ความเครียดกดดัน การถูกอิกนอหรือถูกเมินเฉยจากสังคมแล้วเราผิดหวัง เราเสียใจ เราเศร้า เราสามารถที่จะดึงตัวเองกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือคำว่า resilience ลองนึกถึง การที่เราเนี่ยเป็นมนุษย์เขาเรียกว่าอะไรนะ ตุ๊กตาล้มลุก เออ เวลาที่มันมีคนเอานิ้วไปดันอะแล้วมันกลับขึ้นมาได้ อันนั้นน่ะก็คือคำหนึ่งของ resilience เนาะ คือการที่เราเนี่ยไม่ว่าจะเจอเรื่องราวที่ทำให้เกิดอารมณ์เชิงลบหรือ negative emotion เราสามารถที่จะดึงตัวเองกลับมาเพื่อกลับมาอยู่ในสถานะเตรียมความพร้อมแล้วสามารถทำงานหรือใช้ชีวิตต่อได้ นอกเหนือจากงานนักจิตผมว่าทักษะนี้ก็เป็นอีกทักษะที่สำคัญในหลายๆสายงานรวมถึงการใช้ชีวิตด้วย นะครับ เพราะว่าในแง่หนึ่งอีกหนึ่งอย่างสำคัญที่ จะเจอคำถาม มากับทางนักจิตเนี่ยก็คือนักจิตวิทยาเนี่ยเขามีวิธีการฟื้นฟูสภาพจิตใจกันยังไงเนาะ อย่างที่ผมเองเคยทำคลิปลงช่องไปแล้วนะ ไซคีทัวร์ไลฟ์ นะในส่วนของ Reels นะครับ จริงๆวิธีการภาพรวมอะ ไม่ได้ต่างอะไรกับบุคคลหรือมนุษย์วัยทำงานทั่วไป เราก็ควรมีเวลาให้กับตัวเองได้ทำสิ่งที่ต้องการเนาะไปเที่ยวไปกินข้าวอร่อยๆต่างๆดูซีรีส์ฟังเพลง ตามที่ทุกคนต้องการเลย แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่เป็น mindset เนี่ยหรือว่าชุดความคิดเนี่ยก็คือการที่เมื่อเรารู้แล้วว่าเราทำงานพลาดตรงไหนอ่ะเราก็เพียงแค่จดจำไว้แล้วก็ไปต่อ The show must go on ไปก่อน แล้วก็อย่าลืมที่จะทำให้เต็มที่ ถ้าเราฝึกฝนมาแล้วว่าเคสนี้เป็นแบบนี้เราต้องทำแบบนี้ treatment แบบไหนให้คำปรึกษาเชิงไหน เราเตรียมตัวมาดีแล้วเราก็ทำให้เต็มที่ เวลาหลัง session จะได้ไม่เสียดายทีหลังว่าเราไม่ได้ทำเนาะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันเกิดผลลัพธ์เชิงลบกับการบำบัดด้วยนะครับย้อนกลับมาที่เรื่องของการที่นักจิตวิทยาเนี่ยเป็นคนที่ต้องสื่อสารเก่งไหม ถ้าเราไปกำหนดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยว่านักจิตวิทยาต้องสื่อสารดี เข้าหาคนเก่ง คิดคำถามได้ดี หรือเป็นคนที่กล้าแสดงออกเนี่ย ผมว่าอย่างหนึ่งที่ต้องคิดก็คือมันเป็นการสร้างบรรทัดฐานนะ มันเป็นการสร้างความคาดหวังเหมือนกันนะ คือยิ่งยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราเองเป็นคนที่มี real self ที่ตรงกันข้ามเลย เป็น introvert เก็บตัว ไม่เข้าสังคมบ่อย หรือสื่อสารไม่ค่อยดีเนี่ย real self ของเราเป็นแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งคือ ideal self ก็คือที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันเป็นการแสดงออกเป็นแนว extrovert ไปเลยเนี่ย มันยิ่งห่างกันเนี่ย การที่เราไปเซตค่าคาดหวังไว้สูงห่างจากตัวเราเกินไปเนี่ย มันจะค่อนข้างสร้าง negative feeling ที่เยอะพอสมควร โดยเฉพาะเวลาที่เราไปไปไม่ถึงจุดนั้น ก็คือเราเป็นคนเก็บตัวแล้วเราพยายามอย่างมาก ที่จะต้องเป็นคนที่สื่อสารได้ดี เข้าสังคมเก่งเนี่ย เวลาไปไม่ถึงมันก็จะยิ่งโทษตัวเองเหมือนกันนะครับ ทฤษฎีเมื่อกี้ผมก็โยงมาจากเรื่องของ Carl Rogers นะ เรื่องของ real self แล้วก็ ideal self ที่มันห่างกัน พอมันเกิดแกลบตรงกลางเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมได้เรียนรู้มา เพราะว่าส่วนตัวผมก็เป็นแนว introvert เหมือนกันเนาะ ก็คือการที่เราเองเนี่ย ไม่ต้องสร้าง expectation สูงขนาดนั้น เราแค่สร้างความคาดหวังหรือ expectation ในแต่ละวันว่าเราจะทำสิ่งนี้ให้ได้ในวันนี้ เราจะลองอ่านหนังสือหรือฝึกทักษะในการพูดคุยตั้งคำถามหรือเข้าไปหาคนที่เรารู้จักแล้วลองพูดคุยสัก สามสี่ ประโยค เท่านั้นก็เพียงพอนะครับในการฝึกพวก social skills อะไรอย่างนี้ คือสุดท้ายเราก็ไม่ได้อยู่กับที่นะว่า เอ้ย เราเป็นคนสื่อสารไม่ดีเราก็ยอมแพ้เนาะ เราก็พยายามฝึกเหมือนกันว่า เออ จะทำให้ social skills หรือทักษะทางสังคมเนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้างนะครับ แต่เราก็ค่อยเป็นค่อยไปในแง่หนึ่ง ก็คือเราไม่รีบร้อนตัวเองว่าจะต้องรีบวิ่งเนาะ เราก็ค่อยๆไปจ็อกกิ้งก็ถึงเป้าหมายได้เหมือนกัน ทำนองนี้นะครับ ประเด็นสุดท้ายก่อนที่จะจบพอดแคสต์ อี พี สั้นๆ อี พี นี้เหมือนกันเนาะ ว่ามันสั้นมากเลย แต่ว่าเรื่องที่อยากจะมาเล่าก็มันก็จะประมาณนี้ ก็คือ ตอนผมไปทำงานในโรงเรียนเนี่ยหรือว่าเจอรุ่นพี่หลายคนที่ผม mention ไปในตอน part แรกๆของพอดแคสต์เนี่ยกลายเป็นว่ารุ่นพี่ส่วนมากเนี่ยก็มีความ introvert แทบทั้งสิ้นเลย จะเจอน้อยมากๆเหมือนกันนะที่จะมีความกล้าแสดงออกแล้วก็ energetic หรือว่าเป็นคนมีพลังงานเยอะๆอะไรเงี้ยจะเจอน้อย ผมไม่รู้ว่าทุกคนที่เป็นนักจิตฟังอยู่เนี่ยจะคิดเหมือนผมไหมแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าวงการนักจิตของพวกเราเนี่ยมี introvert มากกว่า extrovert นะครับมีคนที่เขาสื่อสารอ่ะอาจจะเข้าสังคมอาจจะมีบ้างนะครับแต่เรื่องการสื่อสารเนี่ยกลายเป็นว่าคน introvert เนี่ยสื่อสารได้สุขุมนุ่มลึกตรงไปตรงมาตั้งคำถามได้ดีมันเข้าถึงใจเนาะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นอาจารย์อ่ะหรือว่าคนที่เขามีประสบการณ์ด้านการทำงานใน session เนี่ยคือเวลาที่เขาอาจจะเรียกว่าเข้าโหมดนักจิตอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสื่อสารได้ flow เหมือนกันเนาะคือสุดท้ายแล้วธรรมชาติของมนุษย์ก็จะมีหลากหลายเนาะแต่มันไม่สามารถมากำหนดได้ว่าใครจะเป็นนักจิตวิทยาที่ดีหรือไม่ดีเพียงแค่ดูแค่ธรรมชาติของมนุษย์เนาะมันอยู่ที่การฝึกฝนมันอยู่ที่การเรียนรู้ในแต่ละวันแล้วก็อยู่ที่แรงจูงใจภายในด้วยว่าเราทำอาชีพนี้ไปเพื่ออะไรนะครับสำหรับพอดแคสต์ อี พี วันนี้ก็มาฝากเท่านี้นะครับถ้ามันมีเรื่องอะไรที่ผมอยากจะมาแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะหยิบมาเล่าให้ฟังแบบนี้เนาะอาจจะอยู่ไม่นานมากแต่ว่าถ้าทุกคนชอบทุกคนรู้สึกว่าพอดแคสต์นี้เป็นประโยชน์ในการเดินทางชีวิตหรือว่าการที่ทุกคนอยากจะมาทำอาชีพนี้เหมือนกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง psychetourlife ทั้งใน Instagram Facebook YouTube แล้วก็ Spotify ด้วยนะครับวันนี้ขอลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะครับมีความสุขกับชีวิตและมาเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ